สวัสดีครับ ผมอดข้าว 24 ชั่วโมงเพื่อมากินขนมเหรียญครับ ว้าว เรามากินกันเลยครับ อร่อยมากเลยครับ ครับ หน้าตาขนมเหรียญอย่างนี้ครับ
ครับ ขนมเหรียญแบบนี้ครับ
เปลี่ยนเสียบอะ แก๊บ
หวาน
หวานจริงเลย
แล้วตัวเห็นไอ้จุดมาแหละ เรียกเขาไอ้จุด
มานี่
มันให้นายก้อนหนึ่ง
ให้นายก้อนหนึ่ง เอาไปให้น้องด้วย ตากล้อง
นั่นน่ะ กินเบิดบ่ ถ้ากินบ่เบิดละ กินเบิดบ่ กินเบิดบ่ เลือก มาณ 3 ก้อน แล้วปิดคลิปเรียบร้อย สรุปแล้วกินไม่หมดนะครับ มันเลี่ยนเกิน ว่าได้ว่าน้ำกอง
สรุปครับ กินไม่หมดครับ มันเลี่ยนเกิน โอ้
แกะก้อนสุดท้ายแล้วแม่สตาร์มาปิดคลิป
ก้อนสุดท้ายครับ
ก้อนสุดท้ายครับ
ถ้ากินพร้อมเดียว เลย
ครับ พอแบบ วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
ยัดขนม ยัดขนม
<laughs>